ไม่ได้ขายของแต่อันนี้เป็นของดีถึงกล้ารีวิวประกันภัยนะคะประกันภัยนะคะประกันภัยนะคะ เชื่อกันหรือยังคะเชื่อแป้งเชื่อเมืองไทยประกันภัยนะคะเราไม่เคยเป็นคนขายของเราไม่เคย hard sell อะไร
ไม่เลยค่ะนี่ไม่เลย
1484 นะคะมีประกันบ้านอัคคีภัยนะคะ รถยนต์ทุกประเภทนะคะตั้งแต่ compulsory นะคะภาคบังคับซูมเข้าไปสีรถสีอะไรสีฟ้าทั้งใจเลยตอนนี้อย่ากังวลนะคะเรื่องโควิดบริษัทเรายืน strong ที่เจอจ่ายจบส่วนเรื่องค่ารักษาพยาบาลเราก็ทำตามกฎนะคะถ้าอะไรจะช้าไปหน่อยขออภัยนะคะเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยคนเป็นเยอะมากนะคะก็ยังไงทีมงานเราตั้งใจทำให้ดีที่สุดนะคะบริษัทเรายืนหนึ่งมา90 ปีคำไหนคำนั้นเชื่อแป้งเชื่อเมืองไทยประกันภัย แล้วคุณจะยิ้มได้เมื่อภัยมาถ้ายิ้มไม่ได้คุณก็โทรมา1484 call center ของเราอันนี้นะคะถ้าคุณเบื่อเรื่องสีดำคุณก็มาด้านขาวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลุคชิวๆแหว่งเกงยีนะคะเมืองไทยประกันภัยโลโก้ประกันภัยตาคุณบอดนะคะ
สีอะไรนะคะ
จริงๆเรามีตึกนะคะเราทำบ้านความเป็นจริงเนี่ยเรารับหมดตั้งแต่บ้านชั้น1ชั้น2จนถึงตึก50ชั้น100ชั้น80ชั้นทำหมดอุโมงค์ทางเดินสะพานลอยโครงการยักษ์ใหญ่นะคะ infrastructure ทุกอย่างทำหมดไม่เคยขายของ
ไม่เคยเลยค่ะไม่เคยเลยนี่ไม่ได้ขายของเลย
ไม่เคยเลยประกันภัยนะอุบัติเหตุนะ personal accident นะคะหรือ health เราก็มี ประกันเดินทางก็มีนะคะถ้าเริ่มเดินทางนะคะ
ถูก
TA
ทุกอย่าง
ตัวแทนนะคะที่อื่นนะคะ หลั่งไหลมาที่บริษัทเมืองไทยประกันภัยนะคะเราพร้อมที่จะดูแลคุณนะคะแล้วเราก็เชื่อมั่นนะคะในความเป็นมืออาชีพนะคะและก็ความ มีจริยธรรมนะคะและคุณธรรมอาชีพเรานะคะเป็นอาชีพที่ช่วยเยียวยาเวลาเกิดภัยนะคะอยู่ในอาชีพนี้ได้เนี่ยมันต้องทราบถึงทุกสุขของลูกค้าของเรานะคะซึ่งลูกค้าเราก็คือประชาชนเรานะคะตั้งใจจะทำแคมเปญนี้นะคะเพื่อรองรับนะคะ การดูแลพี่น้องประชาชนนะคะตั้งแต่เหนือใต้ออกตกอีสานมีภาคไหนมีกี่จังหวัดมาได้ที่เมืองไทยประกันภัย เชื่อแป้งเชื่อเมืองไทยประกันภัยประกันภัยนะคะประกันภัยนะคะประกันภัยนะคะ ไม่ได้ขายของแต่อันนี้เป็นของดีถึงกล้ารีวิว
ครบจบคลิปเดียว
เชื่อแป้งเชื่อเมืองไทยประกันภัย